คะ 1ช้อนชาค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวพื้นบ้านจะเลอะนะคะ เลอะอยู่แล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ มันจะดูดน้ำนะคะ ทำนี้ไปก่อน แต่ต้องทำกับพื้นเท่านั้นนะ อย่าหาอะไรรอง อย่า นอกจากเป็นกระดาษมันอย่างเงี้ยนะ เป็นปกหนังสือปกอะไรแบบนี้ได้ มาลองทำได้ แต่แนะนำเลยว่าให้ทำกับพื้นเถอะ จะได้ไม่เปลืองเงินด้วย มันเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนมากเลยนะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลย แต่มันน่าจะชื่อ น้ำลายเอเลี่ยน สูตรน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป็น เราจะไม่ใช้น้ำลายเอเลี่ยนเลยค่ะ เห็นไหมคะ แผ่แบบ โอ้ย ชอบมากเลยค่ะ แต่บางคนที่ไม่ชอบก็ ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วนะคะ นี่นะ บางคนออกว่าแผ่บาง หรือว่าแผ่หนาไปหน่อย ก็ติได้นะคะ แต่ว่าอย่าใช้คำหยาบนะคะ อย่าใช้คำหยาบนะคะ เพราะว่า เราไม่ใช้คำหยาบในการพูดนะคะ ใช้แต่คำสุภาพนะคะ นี่นะคะ ก็มีแต่คำหยาบที่คือมันนะคะ ที่เรียกว่ามันก็คือสัตว์สิ่งของ สลามก็คือสิ่งของนะคะ มันก็เหมือนแบบว่าเราเรียกมันเป็นสัตว์สิ่งของ อันนี้สัตว์ก็คือบอแหวนกะลันนะคะ พวกกวางอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้ด่านะคะ นี่ค่ะช้อนมาเลย เห็นไหมคะ มันจะดึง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  สอดใต้นี้ดีกว่า เห็นไหมคะ มันจะดึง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 